สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในรายการ UMC Talk รายการพูดคุยเรื่องต่างๆ สไตล์บ้านๆเป็นกันเอง วันนี้ผมคอซิเตอร์ก็จะมาเป็นพิธีกรหลักเช่นเคยครับ และก็อยู่กับทีมแอดมิน UMC เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีก 3 ท่านเหมือนกันครับผม
สวัสดีครับแอดเลกูลอสครับ
สวัสดีครับผมแอดฟานครับ
สวัสดีครับแอดมิไลครับ
ก็ตามชื่อคลิปครับวันนี้เราจะมาพูดถึงซีรีส์อุลตร้าแมนของปีที่แล้วที่เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อของอุลตร้าแมนทิกเกอร์จะเรียกภาคต่อได้ไหมก็อาจจะได้ก็ได้เป็นกึ่งๆ เพราะมันอยู่ในโลกเดียวกัน แล้วก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เหมือนกับเป็นตัวแทนฉลองครบรอบ 25 ปีอุลตร้าแมนไดนาด้วยนั่นก็คืออุลตร้าแมนเด็กเกอร์นั่นเองครับ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าตลอดที่เราดูผ่านมาเนี่ยประมาณกี่ตอนนะ 25 ตอนใช่ไหม25หรือ 26 25 ตอนเนี่ย
25 ตอน
ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
ถ้ารวม recap ก็มากกว่า25
ใช่แต่เรายังไม่นับ recap นะครับ เราจะปล่อยไปนะครับ
เออ ก็อย่างที่พี่เคยพูดใน UMC Talk คลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้อะที่พี่บอกว่าเออขอให้สนุกกว่า Trigger และมันก็สนุกกว่าจริงคือไม่อยากให้จบมาก
ไม่ใช่ไม่อยากให้จบมันสนุกมากจริง
เออ ซีรีส์ของตัว Decker เนี่ยคือรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะถูกโฉลก กับตัวผมจะเรียกว่าเหมือนแบบว่ามันจะมีความซับซ้อนนิดๆแต่มันก็ไม่ได้เข้าใจยากอะ
ๆอืม
แล้วก็แบบ มันเล่าเรื่องค่อนข้างดีไม่ยืดไปแล้วก็ ถามว่ายืดไหมมันก็จะมีตอนเรื่อยเปื่อยอยู่บ้างแต่ตอนเรื่อยเปื่อยมันก็สนุกอะก็คือความรู้สึกหลังดูนี่ก็คือรู้สึกว่าเออมันโอเคมากเลยนะสำหรับซีรีส์อุลตร้าแมนยุคนี้โอเคเลยอะ
อ๋อ
ถ้าต่อยอดจาก คนเมื่อกี้เลยก็คือ โดยรวมอะซีรีส์เนี้ยสนุกแต่ว่ามันสนุกบนพื้นฐานที่แบบเดกเกอร์เอ้ยทิกเกอร์ปูมาแล้ว แล้วซีรีส์เนี้ยเอามาต่อยอดสิ่งที่แบบมันยังค้างคาพล็อตโคบางจุดอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าเดกเกอร์ทำได้ดี
อืม
ส่วนในตอนที่บอกว่าเป็นตอนเลื่อยเปื่อยอะ แต่มันเป็นตอนเลื่อยเปื่อยที่แบบมันมีความเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเองอะอย่างเช่นแบบตอนที่เอเลคิงอะ
อ๋อ
ใช่
มันเอา Feeling Seven มาใส่เลยอะซึ่งจากที่แบบมันเป็นตอนธรรมดาไม่เกี่ยวกับ เนื้อเรื่องหลักอะ แต่มันทำให้แบบมันตื่นเต้นได้เพราะแบบเอาความเข้มข้นเอาแบบบรรยากาศเก่าๆของ โชวะมา
อ๋อใช่
พี่ว่าตรงเนี้ยทำได้ดี แล้วก็แต่โดยรวมแล้วอะ พี่มองว่ามันก็ มันแต่บอกว่าไงดีอะมันพอๆกับทิกเกอร์นะ แต่พี่เขาจะทิกเกอร์น่าจะดีกว่านิดนิดหนึ่งอันนี้ส่วนตัว
อืม อ๋อครับ
เพราะพี่เขารู้สึกว่าเรื่องเทคโนโลยีของทิกเกอร์อะพี่ว่ามันดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเจาะลึกเรื่องนี้แหละว่าเหตุผลทำไมแต่โดยรวมก็ประมาณนี้
ส่วนผมก็คือชอบมากผมค่อนข้างชอบเด็กเกอร์มากเลยแบบ ตั้งแต่ดูตอนแรกเลยคือแบบเออนี่แหละที่ต้องการมันต้องแบบนี้ คือแบบ
ใช่
ถ้าใครจำได้เราตอนนั้นเราเคยพูดเรื่อง UMC Talk ในของทิกเกอร์อะเราเคยพูดกันไปก็เราก็แบบ ค่อนข้างไม่ค่อยแบบประทับใจมากกับทิกเกอร์เท่าไหร่นะคือแอบผิดหวังระดับหนึ่ง
ใช่
The Decker คือ ค่อนข้างโอเคเลยเราประทับใจมากตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ด้วยความที่บรรยากาศมันดูเรื่อยๆเพราะผู้กำกับอะเขาเคยกำกับอุลตร้าแมนรูปมาก่อนแล้วใช่ไหม ซึ่ง
อืม
เราอะค่อนข้างถูกโฉลกกับการดำเนินเรื่องของอุลตร้าแมนรูปมากที่มันเรื่อยๆอะ แต่มันสนุกและเด็กเกอร์มันเอามาต่อยอดได้
เอาจริงๆอ่ะไอเหตุผลที่พี่บอกว่าทิกเกอร์มันดีกว่าอันนี้คือแบบ เราดู ทิกเกอร์ภาค episode เสร็จแล้วนะจบสมบูรณ์แล้วอ่ะถึงเอามาเปรียบเทียบกับเด็กเกอร์แต่เด็กเกอร์พี่จะรอดูไอเนี่ยไอไฟไอภาคเนี่ยไอตอน movie อ่ะภาคจบอ่ะ
The Movie อ่าอ่า อ่าครับ
ถ้าอันนั้นมันดีกว่าซึ่งพี่คิดว่าแม่งน่าจะดีกว่าเพราะว่า
ใช่ใช่
โดยรวมอ่ะมัน ref มาจากไอ Final Battle ของคอนมอสซึ่งพี่ชอบมากซึ่งพี่ดูทรงอ่ะบรรยากาศแม่งน่าจะไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะดูจากชื่อไคจูชื่อแบบหุ่นคีก้าอะไรสักอย่างที่มัน ref มา
อืม
อ๋อ
พี่ความรู้สึกว่ามันให้อารมณ์เดียวกันอ่ะมันต้องให้อารมณ์เดียวกันซึ่งก็ต้องรอดูตอนนั้น
ใช่แต่ผมรู้สึกว่าแบบมันจะแอบทุนแอบดูทุนต่ำนิดนึงว่ะแบบผมว่ามันยากมากนะที่แบบอุลตร้าแมน The Movie ยุคนี้มันจะสู้ยุคคอนมอสได้ยุคคอนมอสมันคือสุดแล้วอะพี่ The Movie คอนมอสคือแบบโทนภาพอะโทนสีภาพที่มันซีเรียสอะงานพวกเอฟเฟกต์อะ
เออจริง มันต่างกับซีรีส์หลักอะ
ใช่ใช่คื
เวลาเป็น movie ของภาคก่อนอะ
อถ้าเป็นอุลตร้าแมน The Movie ยุคเนี้ยมันจะแบบโทนภาพ
เหมือนกัน
จะเหมือนกับซีรีส์แต่พอเป็น movie ยุคก่อนโอ้โหโทนภาพมุมกล้องคือแบบมันหม่นมากมันหม่นแบบมันคือหนังโรงจริงอะมันไม่เหมือนกับยุคเนี้ย
เออ มันให้ความรู้สึกเหมือนไปดูในโรงจริงๆอะ
ใช่ใช่ใช่แบบผมเอาแบบหยิบ Final Battle มาดูหลายรอบอะตอนเนี้ยแบบแต่ปลายปีที่แล้วผมหยิบมาดูใหม่อะผมก็ยังมองว่างานภาพอะยังแบบ
ใช่
ยังดีอะ
เราเอาไปเปรียบเทียบกับซีรีส์คอสมอสด้วยป่ะที่แบบแม่งมีอยู่ฉากเดียวอะ <laughs> แม่งมีอยู่ไม่กี่ฉากอะ
เออใช่
แล้วพอมาเจอแบบภาค movie มันให้คนคนละ feel อะพี่ว่ามันเลยแบบเปรียบเทียบกันนะแต่พี่ว่า
อ่า
Final Battle อะคือที่สุดละ
เอฟเฟกต์ผมว่าเรื่องเอฟเฟกต์อะกับฉากต่อสู้อะผมคิดว่า ซูบูเรย่าเขาแบบคงมาตรฐานไว้ดีมาก คือเห็นได้ว่าฉากต่อสู้เราไม่ต้องห่วงกันแล้ว
จริง มันไม่ค่อยแบบ
ฉากต่อสู้นี่คือแบบ
อืม
เราเห็นว่าแบบเขาเริ่มแบบดีขึ้นอะดีขึ้นทุกซีรีส์เลย
เอฟเฟกต์มันจะไม่ค่อย drop แล้วไงช่วงเนี้ยคือตั้งแต่ดูมานะ
อืมใช่
คือแบบมันไม่ได้ว่าดีแค่ตอนแรกหรือแบบตอนเปิดตัวอย่างเมื่อก่อนมันอาจจะแบบว่าเอฟเฟกต์ไอ้พวก CG มันจะดีแค่ช่วงตอนเปิดตัวร่างใหม่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบเออมันคงสภาพอะ
อ่าใช่ใช่ ฉากแอคชั่นคือเราก็เห็นตั้งแต่ภาคเซนแล้วที่มีการใช้มุมกล้องที่แบบเก่งขึ้น
ใช่เจ๋งขึ้นเยอะ
เก่งขึ้นเยอะ มันแบบภาษาได้ดีเลยผมว่าแบบไอ้พวกฉากแบบเนี้ยมันค่อนข้างแบบเราไว้ใจได้แล้วเราคิดว่าของปีเนี้ยก็คงดีขึ้นกว่าเด็กเกอร์แน่นอน เราไว้วางใจได้ส่วนเนื้อเรื่องคือ มันก็แล้วแต่คนบางคนก็อาจจะชอบสไตล์ทริกเกอร์มากกว่าบางคนก็ชอบเด็กเกอร์มากกว่า
แต่ส่วนที่ประทับใจของพี่นะคือ ดีไซน์ไคจูเว้ย
อ่าสเฟียร์
คือแบบ โอ้โหดีไซน์ไคจูแต่ละตัวแม่งแบบโคตรโดนอ่ะ
ใช่มันบ้ามาก
แล้วมันเอาตัวเก่ากลับมา re แล้วมันไม่ได้ re น่าเกลียดไง
อืม
อย่างแบบ เอาตั้งแต่เริ่มสเฟียโกโมล่าก็ไม่ได้น่าเกลียดมากแล้วพอมาเจอสเฟียเรดคิงเงี้ยไอ
ครับ ก็โอเคก็โอเคก็โอเคใช้ได้อยู่แต่สเฟียร์ซอรัสตอนเห็นครั้งแรกคือแบบทรงมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดตัวแรก
เออ เนี่ย
<laughs> มันไม่ใช่มันไม่ควรไม่ใช่สัตว์ประหลาดมันควรเป็น last มันควรเป็นรองบอสอะหรือมันเป็น
มันเหมือนบอสอะ
last boss ไปอะ
ตัวที่พี่ชอบที่สุดในซีรีส์นี้นะสเฟียจีโอมอส แม่งเท่เท่เท่ชิบหาย
ใช่ไหม ตอนที่ผมรู้ว่าแบบจีโอมอสจะโผล่มาแบบโอ้เพราะหลายคนเนี่ยคิดว่าผู้ฟังเนี่ยนะต้องรู้จักจีโอมอสมันคือหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่แบบ
อืม
เป็นโคโมรายุคเฮเซ แถมมีสองร่าง
ใช่มัน เก่งจัดอะ
เก่งมากสมัย original ภาคในหน้านี่คือโคตรเก่งแท้
คือออกมาแล้วมันไม่ได้ออกมาแบบกากๆด้วยนะสเฟียจีโอมอสออกมาแล้วเนื้อเรื่องในตอนนั้นคือโอเคอะ
เออตึงตึงมากตึงตึงเลย
คือแบบเจ๋งอะ ตึงจัดเลยแบบมนุษย์แม่งทะลึ่งจะไปเอาสเฟียร์มาเล่นอะ
เออ
<chuckles>
รู้สึกภาคไดนามันไม่มีใช่ไหมที่มันเอาสเฟียร์มาแบบพยายามจะทดลองกับสเฟียร์ไม่มีใช่ไหมรู้สึกจะไม่
ไม่ ไม่มี
โอ้คิดว่ามัน
ไม่มีไม่มีคาเฟ่ไดนามันบทน้อยกว่าด้วย
ใช่บทน้อยมากอะทั้งที่เป็นแกนหลักของเรื่องนะ
ใช่แกนหลักของเรื่องแต่ว่าเรด้ามัน
นั่นแหละ
ไปชี้ทางอื่นแล้วมาเจอสเฟียร์อีกทีช่วงท้ายๆ <chuckles>
อืมใช่ใช่นี่เป็นข้อเสียไดนาเลย
และอีกอย่างหนึ่งมันปูบทสเฟียร์มาดูอันตรายนะคือมันแบบว่ามันปิดโลกอะ แล้วมันทำให้แบบว่ามันรู้สึกอึดอัดอะมันรู้สึกเป็นมหันตภัยอะ
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่แบบแค่ตอนแรกก็สิ้นหวังแล้ว
แล้วแม่งปิดตั้งแต่ ตอนแรกอะเออมันปิดตั้งแต่ตอนแรกอะไม่ได้หมายแบบไม่ได้แบบตัวบอสออกมาแล้วขังโลกในความมืดอะไรเหมือนพวกไอ้ เมกาโลทอร์อะไรพวกเนี้ยมันก็ขังแค่ตอนสองตอนไงไอ้นี่แม่งมาปุ๊บแม่งขังเลยออกนอกโลกไม่ได้คนข้างนอกก็เข้ามาไม่ได้
แต่ อ่า เพราะแบบ
ชอบตอนที่ไดนาโผล่มาแม้จะมาแบบทุลักทุเลแต่ว่าเออโดยรวมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
เดินมาดูคือแบบโอ้โหแค่ฉาก CG อะ
แล้วก็อีก เออ
CG ตอนไดนาโผล่มานี่คือแบบ
เออทำใหม่หมดเลย
เออแถมเพลงประกอบอันเดิมด้วย
โอ้โหโคตรทับกรีดอะอิมแพคจริงตอนไดนาออกมา
คน ใช่ใช่
แล้วมันไม่ได้ว่าอวยมากนะโผล่มาถึงแป๊บเดียวแม่งโดนซัดร่วงเลยแต่ว่า
อืม
มันเท่อะ
สำหรับพี่นะชอบตรงที่ว่าแบบทุกครั้งที่ทิกเกอร์มาสู้ด้วยอะไม่รู้ว่าหรือพี่อวยวะอวยทิกเกอร์วะ
เฮ้ยผมเข้าใจผมเข้าใจ
ไม่รู้อะ นั่นแหละคือการที่ทิกเกอร์มันโผล่มามันทำให้ดูเหมือนกับ มัน feeling คล้ายรุ่นพี่สอนรุ่นน้องอะแต่มันจะไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นอะมันดูเหมือนจะกึ่งกึ่งรุ่นพี่ก็ไม่ใช่จะกึ่งกึ่งเพื่อนมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นอะ เหมือนมันเหมือน อย่างที่บอกอะบางคนมองว่าทิกเกอร์อะมันจะไม่ค่อยโอเคใช่ปะ
อ่า
แต่พอบทในเด็กเกอร์อะ
ใช่
พี่ว่ามันดูส่งเสริม ทั้งคู่อะ
อ่าอ่า
ทิกเกอร์ก็ส่งเสริมเดกเกอร์เดกเกอร์ก็ส่งเสริมทิกเกอร์พี่ความรู้สึกว่าเนี่ยสิ่งที่พี่ประทับใจอ่ะคือมันเอามาเล่นได้ลงตัว
เอออันนี้ผมเห็นด้วย เอออันนี้ผมเห็นด้วย
แล้วทีเนี้ยสำหรับพี่อ่ะภาพจำในอนาคตของพี่อ่ะพี่ไม่อยากจะจำแบบทิกเกอร์คนเดียวหรือเด็กเกอร์คนเดียวอ่ะแต่อยากจำให้สองคนเนี้ยมันคู่กันอ่ะ
อ๋ออ๋อ
พี่มีความรู้สึกว่าแบบในอนาคตอ่ะพี่อยากจะจำสองคนเนี้ยคู่กันเว้ยแล้วแบบ
เออ
มัน impact นะสองคนเนี้ยเคมีมันดูเข้ากันมากอ่ะ
มีแบบซีรีส์รวมญาติก็อยากให้สองคนนี้แบบกลับมาดูโอสู้กันด้วยกันอ๋อ
ใช่ ถูกเพราะไหนๆมันก็จักรวาลเดียวกันกันแล้วอ่ะจักรวาล
กาเล็กไลปีก็มา
อืม
เดียวกันแล้วอ่ะก็แบบเนี่ยไปกันแพ็คคู่อะแหละ
เอาล่ะเราพูดถึงข้อดีกันไปแล้วครับต่อมาดูข้อเสียดีกว่า เนี่ยก็ต้องมีข้อเสียอยู่แล้วแต่ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน
ใช่
สำหรับผมคือข้อเสียคือ มันจะมีช่วงหนึ่งมันจะเป็นปัญหากับซีรีส์อุลตร้าแมน หลายเรื่องอยู่ อาจจะเป็นเกือบทุกซีรีส์แต่จะมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับเด็กเกอร์จะมีช่วงที่แบบท้ายๆที่มันจะมีการรีบเกิดขึ้น
อืม
การเร่ง speed เกิดขึ้นแล้วก็มีการยืดเยื้อเนื้อเรื่องจุดที่ไม่ค่อยจำเป็นอย่างเช่นเรื่องอากัมส์ที่จะมีการยืดยื้อ ส่วนของอากัมที่รู้สึกว่าจะเยอะไปหน่อยในช่วงท้าย แทนที่เราจะได้ไปโฟกัสกับประเด็นอื่น
ใช่มันไปเบียวกับไอ้อากรรมเยอะไปหน่อย
ใช่ใช่คืออากัมผมว่าเป็นตัวละครที่เขียนมาดีนะแต่แบบมันยังไม่สุดผมว่ามันยังแบบขัดเกลาได้มากกว่านี้
ใช่ จุดที่พี่ไม่ชอบนะ ของซีรีส์นี้คือถ้ามองหลักๆอะ ในซีรีส์อุลตร้าแมนมันก็จะมีจุดที่ไม่ make sense อยู่บ้างนะแต่ว่าหน่วยพิทักษ์โลกอะไอหน่วยกัสซิเล็กของเด็กเกอร์เนี่ยพี่ว่ามันบทมันคือมันได้สู้บ้างนะแต่ว่าจะเรียกว่ายังไงอะคือมันคนมันน้อยไป <chuckles>
เออเออใช่ไหม
คนมันน้อยกว่า ไอของภาคทิกเกอร์อะ <chuckles>
คือคิดว่าแบบมันถึงขั้นที่แบบโลกจะโดนยึดแล้วอ่ะมันยังแบบคนยังน้อยแถมเทคโนโลยีแบบ แต่แรกผมคาดหวังว่าผมจะเห็นเครื่องบินแบบหลายลำมาแบบลุแบบมาช่วยกันยิงนะแบบไม่มีอ่ะ
เออ ใช่เห็นเราเห็นแค่การ์ดฟอลคอน
เออแล้วแบบ
กัดกิฟฟอนอะ
เออผมเห็นเรื่องแอมิไลที่ว่าปืนเขาใช้ปืนแบบกระสุนแบบนั้นนะแทนที่จะใช้แบบทำไมมันโดน
ใช่
downgrade อ่ะ
คือพี่เห็นอะไอ้ดีไซน์ปืนอะมันดูโอเคนะเว้ยปืนถือเออปืนใหญ่ปืนกระบอกบอกกันอะแต่ไม่งสึกยิงกระสุนจริง
เออยิงแบบไรเฟิลนะแบบมันไม่ควรแถมแบบยกคนไปบุกแบบยกคนไปจัดการสเฟียร์แบบโอ้โหยกไปกี่คนนะ10 กว่าคนเอง แทนที่จะรวบรวมกองทัพมาแบบ
ใช่ยกคนไปจัดการสเฟียร์แล้วแบบเอาปืนกระสุนอย่างเงี้ยไปยิงแล้วสเฟียร์มันก็บินว่อนอะไอ้พวกฉากแบบนั้นพี่ดูแล้วพี่แบบอยากกดข้ามนะมันแบบ
อืมอืม
ขัดใจนิดๆอะ
มันแอบขัดอ่ะมันควรจะแบบเราจะได้เห็นแบบมีใช้รถใช้แบบยุทโธปกรณ์อาวุธแบบรถถังเครื่องบินรบแบบ
ใช่
แล้วเห็นแบบกัตวิง mass product เลยพวกเนี้ยเออ
แล้วยืนกันไม่กำบังไม่อะไรด้วยนะ
อืมใช่แบบเดินยืนไป
ยืนเอาหลังชนกันอะ
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าอันนี้ข้อเสียเลย
อืมใช่แบบอื้อฮือ แบบที่รักโลก
สิ่งหนึ่งที่พี่แบบแอบหวังมาคือเราเห็นไอ้กัตฟอลคอนสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
อะฮะ
กัตฮอกสีแดงอ่ะพี่คาดหวังว่ามันจะต้องมีคันสีน้ำเงินอ่ะลำสีน้ำเงินอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คาดหวังมากอ่ะว่าแบบเฮ้ย
เออตอนแรกผมก็คาดหวังว่ามันจะประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์กัน
ใช่คือแบบ
คิดว่ามันต้องมี3ลำดิในหน้ามันต้องมี3ลำอะ
เออ
ใช่ทุกคนคิดน่าจะคิดอย่างนั้นกันหมดแต่ว่าเนี่ยมันตกหมาตายเรื่องนี้จริงๆอ่ะสำหรับพี่อ่ะแล้วก็เรื่องอากามุตด้วยอันนั้นอ่ะข้อเสียมันมีแค่นี้แหละเพราะว่าส่วนใหญ่ก็หนักไปทางดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่
จุดที่พี่ไม่ชอบก็อากรรมที่ว่ากลับใจง่ายไปสำหรับพี่
อืม
ถ้าพูดถึงตอน
เห็นด้วย
นั่นแหละ
recap อ่ะ พี่ว่านะ มันควรจะเอาแบบสิ่งที่ทำจาก Trigger มาต่อยอดคือแบบทำให้ recap มันไม่น่าเบื่อใส่อะไรที่เป็นเนื้อหาลงไปบ้างอะ ที่แบบเนื้อหาแบบที่มันเกี่ยวข้องกับ ต่อยอดได้อะอย่างของ Trigger เมื่อปีที่แล้วยังมีตอนที่อิกนิดอ่ะมันขโมยไอ้นี่ใช่ปะไอ้สปาร์คเลนอ่ะ
อ่าใช่ อ่าใช่ใช่
อ่า
อันนั้นอ่ะคือคนดูมาแบบอ่ะตอนหนึ่งอ่ะ3ครึ่งชั่วโมง30นาทีเงี้ยมันยังมีอะไรให้แบบคนต้องดูบ้างไงแต่อย่างพี่เงี้ย ถ้ามันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับเนื้อหาหลักอ่ะพี่ก็ไม่ดู
สำหรับคนที่แบบรอดูอาทิตย์ละตอนอะมันก็จะมีปัญหากับตอน
คือแบบ
recap ไงแต่ถ้าแบบไอ้พวกคนที่มาดูทีหลังอย่างพี่ <chuckles> ไม่มี
เออพี่ไม่มีปัญหาแต่ผมสำหรับผมคือทั้งเป็นตอนที่ชอบและเป็นตอนที่สัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างผมแบบประทับใจด้วยก็คือตอนของนีโอเมกัสหรือก็คือนีโอซอรัสยุคเรวะ เพราะผมเป็นคนชอบนีโอซอรัสจากไดนาอยู่แล้วดีไซน์จากไดนามันสวยมันดูเท่มันดูแบบมีความเป็นแบบแข็งแกร่งอ่ะมันดูมีความแข็งแกร่งมีพลังอ่ะ
อ่า ใช่
ซึ่ง ไอฉบับที่มันกลายเป็นนีโอเมกัสในเด็กเกอร์เนี่ย มันก็ดูแบบรู้สึกแบบตอนแรกๆคือแบบเท่นะแต่แบบพอดูดีตอนแรกคือแบบ พอดูไปเรื่อยๆมันดูเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูแบบมันย้อมมาจากไอตัวในรูปใช่ไหม
อะไรแล้วกรูจิโอบอลใช่ไหม
เออคูจิโอโบนใช่ใช่มันย้อมมามีการดัดแปลงที่ทำให้แบบ ไม่ได้นึกถึงเออพวกกรูจิโอนะเนื้อเรื่องค่อนข้างดีเลยในตอนนั้น
เออใช่
เป็นหนึ่งในตอนที่ผมว่าแบบ perfect มาก มันมีการที่แบบเล่นเรื่องคล้ายๆกับ original ของไดนาที่มันเป็นสัตว์ประหลาดดัดแปลง แถมฉากสู้ พระเจ้าช่วย
มัน
เดือดมาก
เออพี่โคตรชอบเลยตอนที่แม่งไล่ตบเด็กเกอร์ไปตบรัวจัดอะ
เออแถมกัดด้วยแต่แถมฉากไอตอนที่แบบเด็กเกอร์กับนีโอเมกันพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินเนี่ยโอ้โห
เท่โคตรเท่
โหดมากเท่มากแถมนีโอเมกัสอ่ะมันยิงลำแสงอ่ะไอ beam อ่ะ beam ยิงแบบยิงโคตรรัวแบบสแปมอ่ะไอ beam ไฟฟ้า
เออมันสแปมยิงอะ
เออสแปมแบบยิงรัวมากอ่ะอารมณ์เหมือนกับ พวกหนังก็อดซิลล่ายุคเฮเซอะที่มันจะแบบอะไรไม่รู้ยิงสแปมไว้ก่อนอะ
มันดูเก่งอ่ะมันดูสู้เป็นอ่ะไอตัวเนี้ยมันดูสู้เป็นมากอะ
ใช่ใช่ มันอาละวาดหนักอะแถมแต่
ก็มีเป็นสเฟียร์ด้วย
ใช่แถมเป็นเปลี่ยนร่างเป็นสเฟียร์แล้วเปลี่ยนมือเป็นเขาเรียกอะไรเปลี่ยนมือเป็นเคียวคล้ายๆไกกัน
<laughs>
คล้ายๆไกกันในก็อดซิลล่า แถมบทก็ไม่ได้แบบกระจอกด้วย
ใช่
ตอนไปร่างเป็นสเฟียร์คือก็ยังโหดอยู่แต่ตอนนี้มันจะมีทีเด็ดคือที่แบบช็อกมากคือ
ใช่
กัตฟ a ลคอนมันประกอบร่างกับ อุลตร้าแมนเด็กเกอร์
อ๋อเออใช่ประกอบร่างกับเทคเกอร์แล้วบินขึ้นมา
คือแบบเออคือแบบฮะ ฮะ เฮ้ยแบบตอนแรกคือแบบได้เหรอมันทำได้วะ คือแบบผมช็อกมากคือแบบอะไรวะมันต้องแบบแล้วเคยคิดเล่นเรื่องแบบอุลตร้าแมนแบบประกอบร่างกับ ยานรบนะ
อ่าฮะ
แล้วมันก็มีจริงด้วย
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออคือแบบเฟี้ยวมากแถมตอนนั้นแบบคนก็เลยแบบแห่กันเป็นเทรนที่แบบเอายานกัตฟอลคอนกับเด็กเกอร์มาประกอบกัน
สำหรับของพี่ก็คือถ้าเป็นตอนที่ประทับใจก็คือเหมือนที่พูดไปตั้งแต่ตอนต้นนั่นแหละตอนสเฟียร์จีโอมอสนั่นแหละมันเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นฉากพอยที่เหมือนแบบว่าไอตัวคานาตะมันกำลังแบบหมดศรัทธาเหมือนเออมันกำลังสิ้นหวังอ่ะแล้วมันแปลงร่างไม่ได้อ่ะแล้วทีนี้ไดนามันก็โผล่มาอีกตอนแรกอ่ะด้วยความที่ว่าพี่แม่งชอบจีโอมอสอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ไอ้ทีนี้ดันเป็นตอนที่เนื้อเรื่องแม่งดีแล้วทีนี้ไดนาก็ดันโผล่มาอีก มัน impact อ่ะมัน impact แทบทุกอย่างเลยอ่ะมัน perfect มากไดนาโผล่ออกมาแล้วแบบ
ผมเห็นด้วย
พระเอกมันก็ไอ้คานาตะมันก็แบบมีศรัทธาอีกครั้งไงแปลงร่างได้อะไรออกไปสู้กัน
ชอบตอนที่ทิกเกอร์โผล่มาจบ
<laughs>
<laughs> พูดไปหมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคชอบตอนทิกเกอร์ผมอะ
ชอบแต่ชอบสุดคือตอนดวงจันทร์
อืมตอนดวง
อ่า
โอ้สวยตอนนั้นสวยพี่ว่ามัน
จันทร์ ใช่ฉากทำสวย
ลงตัวนะ
สำหรับพี่ประทับใจตอนที่แพนดอนโผล่มา มันอาจจะเป็นตอนธรรมดามันมีตัวอ่อนนั่นแหละ แต่ก็อีกตอนหนึ่งก็คือที่กูดอนโผล่มา
อ๋อเออใช่ตอนกูดอนใช่
คือปล่อยลำแสงจากตา
เออว่ะกูต้องต่อยทำใส่ยักษ์ตา
คือตอนแรกคือแบบตอนผมดูครั้งแรกคือแบบอะอะไรนะ
โอ้โห
และไอ้ฝูงทวินเทลนั่นอีก
เออคือแบบตอนนั้นผมคื
แบบ โคตรน่ากลัวเลย
อแบบผมเซอร์ไพรส์มากอะคิดว่าคนฟังน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมชอบทวินเทลขนาดไหนจากโพสต์แถวๆล่าสุด โพสต์ทวินเทล หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแอดก็ซิเตอร์รักทวินเทลมากแต่แบบก็ไม่คิดว่ามันจะโผล่มากันแบบโอ้โห กูดอนนี้แบบโลภมากจะเก็บไว้กินคนเดียว
เฮ้ย โคตรน่ากลัว
เออแบบอย่าแหยงนะ <laughs> คิดจริงๆโคตรอย่าแหยงเลย
แต่ว่ามันตายน่าเกลียดเลยโดนยิงทะลุแล้วมันก็ตายแบบ
กระเด็นกันเลย
ร่วงกระเด็นกระดอนเลยโคตรน่าสงสารเลย
ตายกัน ใช่ใช่เฮ้ยแต่ตอนนั้นแบบฉากใต้ดินทำสวยนะฉากใต้ดินทำสวยมาก
เออใช่ขนาดสู้กับไอตัวอะไรนะที่ยาคูเอามายังไม่ได้ลงไปใต้ดินเลย
อ๋อไอตัวมด
เออไอตัวบทที่ยาคูเอามา
แต่ยับคูแม่งแบบโคตรอนาถเลย <laughs> แบบ
โดน
โดนเหลี่ย
สเฟียร์แดก
โดนเหลี่ยมอะ
เออ
นิดเดียวนะคือสำหรับพี่อะพี่มองว่าแบบไอ้อย่างตอนยาวยาพูอะซีรีส์อุลตร้าแมนอะพี่ว่ามันเป็นหลายหลายเรื่องแหละคือแบบถ้าคิดจะเอาตัวร้ายเก่าๆที่มันแบบมันเก่งๆมี impact มาไม่ควรจะเอามาแบบง่อยๆขนาด อันเนี้ยสิ่งหนึ่งที่พี่ไม่ชอบอะแบบ
อ่าอ่า
เอออืมอืม
ตัวร้าย ตัวร้ายเก่งๆดีๆอะพี่ว่าถ้าเอามาทำแบบทำให้มันดีๆอะอย่างยาพูตอนเมบิอุสอะ โอ้โหพี่ดูแล้วพี่แบบตอนนั้นอะคือแบบมันโหดนะแต่หลังๆอะพี่เข้าใจแหละ
โอ้
airtime มันน้อยอะน่าจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงถ้าคิดจะเอากลับมา
ไอตอนที่ผมมองว่าแปลกคือไอตอนลากอนนะ
อ๋อ เออเออเออ
อืม
มันคือถามว่ามันเป็นก็นับเป็นตอนเลื่อยเปื่อยตอนหนึ่งใช่ไหม อาร์กอนเนี่ย
ใช่ครับ มันแต่มันตอนแบบเนื้อเรื่องแบบเหมือนดูอุลตร้าคิวอะ
มัน ใช่
มันคืออุลตร้า
ไอฉากที่แม่งโผล่มาฉากแรกอะที่มันโผล่มาตรงประตูบ้านที่มันเล่าอะตอนกลางคืนอะ
อะไรที่มันพ่นน้ำอะไรสักอย่างใส่ไม่ใช่เหมือนที่มันเอามือไปแปะคือแบบโอ้ยหยีมากอะหยีอะ
เออเอามือไปแปะ เฮ้ยมันน่ากลัวด้วยแบบที่คิดสภาพถ้าเรานอนอยู่แล้วอยู่มันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มแปลกๆโผล่หน้าบ้านอย่างเงี้ยอุ้ย
โอ้โห
<chuckles>
เออแถมตอนนี้แบบมันรู้สึกแบบ มันโหวงนะรู้สึกใจมันโหวงๆนิดนึงอะ มันดูแบบ
ใช่
แอบเขาเรียกดราม่าเออมันตอนนี้มันดราม่าอยู่มันเป็นตอนที่ดราม่าสุดแล้วมั้งอะ
แล้วพอไอตอนจบหลังจากเคลียร์เรื่องราวเสร็จมันก็บอกว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันมานั่งสรุปกันว่าสรุปแล้วไอ้ตัวหินศิลานั่นมันคืออะไรกันแน่
อืม
แล้วสรุปก็หาคำตอบไม่ได้ก็มาบอกว่าอะไรบางครั้งวิทยาศาสตร์ก็ของโลกก็เข้าไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เออสรุปว่า ไม่มีใครตอบได้ว่ามันคืออะไร <chuckles> มิติอะไร <chuckles>
เทอร่าเฟเซอร์แบบเขาเรียกว่าเป็นเดฟเฟเซอร์ของเลวะเป็นตัวแทนเดฟเฟเซอร์ ผมมองว่าแบบ แอบเสียดายนะมันเก่งแต่แบบมันเปลี่ยนร่างไม่ได้อะ
ใช่ เออมันเปลี่ยนร่างไม่ได้ดันมันที่มันดูไม่น่าจดจำเพราะในตอนช่วงหลังเพราะว่ามันออกบ่อย
เออใช่ดีอะไรกำลังจะพูดเลยมันน่าเบื่อมันมาบ่อยเกินจนเบื่อว่าแบบ
ใช่ ดูแล้วรู้สึกว่า Terra Phaser อีกแล้ว
ใช่ถูก
มาอีกแล้วเหรอ
ดีเลยอย่างนี้เลยแบบ
อืม
สุดยอดเนาะ
<chuckles>
<laughs> ช่วยช่วยพูดหน่อย
เออ
เออมันเก่งแค่ไม่กี่ตอนไง คือมาแล้วแบบไม่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดนอัดอีกแหละก็รู้ <chuckles> เรื่องไอ้นี่เด็กเกอร์อาซึมิ ชอบอันนี้ก็ชอบเหมือนกันตอนที่มันแบบในเรื่องมันดูหลากหลายอะแม่งเจ๋งชิบหายเลย
ชอบผมชอบ
<chuckles>
เออแบบเฮ้ยเด็กเกอร์จากอนาคตว่ะ
ไม่เคยมีนะเว้ยในสำหรับในอุลตร้าแมนอ่ะมันไม่ได้แบบอารมณ์เหมือนแบบ ไอ้นี่เป็นตัวเองในอนาคตแล้วแบบ มาคุยกันอ่ะ
อันนี้มันเป็น
พี่นึกถึง
บรรพบุรุษ
พวก พี่นึกถึงอะไรรู้ป่ะพี่นึกถึงทั้งอ่ะทั้งอนาคตในดราก้อนบอลอ่ะ
อ๋ออ๋อเออเออว่ะเออว่ะใช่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 ประมาณนี้นะสำหรับอุลตร้าแมนเดกเกอร์ที่เราคุยกันคือส่วนใหญ่จะเป็นในทางที่ชอบนะเราก็ต้องมาดูกันแล้วสำหรับปีนี้ที่จะเป็นการฉลองครบรอบ10 ปีอุลตร้าแมน New Generation Hero นะครับผม10 ปีแล้วนะครับ
เฮ้ย 10แล้วเหรอ 10แล้วเหรอ
10แล้ว
อันนี้นะเนี่ยกำลังจะถามเลยคิดยังไงบ้างกับแบบมันไม่มี New Gen ไกอาเนี่ย
มัน
มันจะโดนดราม่าไหมเนี่ยมันจะโดนดราม่าไหม
ก็ ไม่โดนหรอกผมว่าไม่โดนหรอกถ้ามีดราม่ามาเลยมาเลยพวกเราพร้อมบวกมาเลย
เอ้ย มันไม่มี TDG ต่อไปแล้วมันมีแต่ TD <chuckles>
คือแบบ
ไม่มี G
พี่ว่าไม่
อีดีกัสซิเล็ก
เออ
โคตรฝืนนะผมว่าแอบฝืนนะ
เออ เออพี่ว่าเป็น original อ่ะดีแล้วคือแบบได้เห็นอะไรใหม่ๆไม่ต้องแบบเล็บตัวเก่า
เออใช่
แต่ผมคิดว่าโอเคนะเพราะว่าไอ้ New Gen เนี่ยเราควรฉลองพวกเขานะเพราะนิวถ้าไม่มี New Gen ก็ไม่มีอุลตร้าแมนอะในตอนเนี้ย อุลตร้าแมนกลับมาคืนชีพได้ก็เพราะ New Gen อะที่เราต้องมานั่งแบบจ่ายค่าของเล่นกันทุกทุกทุกเดือนอะ
<chuckles> ทุกเดือนจริง
ทุกเดือนจริง
ทุกเดือนนะทุกเดือน
อยากให้ทุกคนคาดหวังกับตอนจบที่แท้จริงของเดกเกอร์นะครับ ว่าจะออกมาสนุกขนาดไหน ซึ่งคิดว่า น่าจะเป็นตอนจบที่สมบูรณ์แบบ เพราะถ้าเนื้อเรื่องหลักทำมาได้ขนาดนี้ คิดว่าตอนสุดท้ายนี่ จะต้องเป็นตัวตอนที่ปิด จ็อบปิดเรื่องราวทุกๆอย่างของเดกเกอร์ และคิดว่าทุกคนคาดหวังกับมันได้ครับ ติดตามเพจด้วยนะครับ กดไลค์เยอะๆครับ
อุลตร้าแมนเดกเกอร์ภาค The Movie มีฉายที่ Tsuburaya Imagination และ Ultraman Connection นะครับผม ใน เว็บหรือสตรีมมิ่งอ่ะ23 กุมภานี้
แล้วในของไทยเรามีฉายไหมครับแอตเตอร์
โอ้มีแน่นอน มีแน่นอนครับแอฟฟาน
อุ้ย อุ้ย
มีครับผมดูในภาพโรงภาพยนตร์ด้วย
โอ้ย
เด็กเอามาฉายครับ รอบพิเศษ 25 ถึง 26 กุมภานะครับ
โอ้โหสุดยอดจริง
โอ้นี่พลาดไม่ได้นะครับผมอุลตร้าแมน Movie คนดูในโรงนะ The Movie อะไรพวกเนี้ย
ๆใช่ครับ
มันจะอลังการมาก
ควรดูในโรงจริง
เดี๋ยวก็รอรายละเอียดจากทางเด็กได้นะครับผมเร็วๆนี้ คิดว่าคงมีประกาศ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ